ไปอ่ะเป็นไงครับต้าวันนี้มารับรางวัล
ครับผมก็ตื่นเต้นดีครับตื่นเต้นไม่ไม่ได้รับรางวัลนานแล้วใช่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากใช่ก็ได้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 เป็นท่านทูตครับก็รู้สึก <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติมากใช่ดีใจมากครับ
รางวัลที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อ่าประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณ สี่ไม่ก็ห้าอะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ทำไมคิดว่าทำไมเราถึงได้รับรางวัลนี้อ่ะ
อ่าอาจจะ <laughs> อาจจะเป็นเป็นเป็นตัวอย่างของเด็กๆครับใช่เลยเลยเลยได้รับรางวัลนี้ครับ
ค่ะ
อย่างพอเราต้องเป็นตัวอย่างเด็กๆเราจะต้องทำยังไงให้เป็นเหมือนแบบเป็นไอดอลของ
เอาจริงก็ถ้าเป็นตัวอย่างให้เด็กนะครับ ก็ตั้งใจเรียนนะครับ เด็กๆใช่ตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็ เป็นเด็กดีนะครับของพ่อแม่นะครับใช่
แล้วถ้าเขาจะเอาเราเป็นตัวอย่างเอาพี่ต้าเป็นตัวอย่างเราอยากจะบอกเอามุมไหนด้านไหน
<laughs> อืม มุมมุมอะไรใช่ไหมโอเค ก็อ่าโหยากเลย
ตาคิดนานเลยลูก
<laughs> อ๋อโอเค ก็คือ อยากให้ถ้าสมมุติทุกคนมีอะไรที่อยากทำหรือว่ามีความฝันหรือว่ามีเป้าหมายอะไรอะผมอยากให้เด็กๆทุกคนหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เริ่มอะไม่ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราจะทำไม่ได้เราจะทำพลาดหรือเราเราไม่กล้าทำทำไปเถอะสิ่งสิ่งที่แบบเฮ้ยเราเรามั่นใจว่าเอ้ยเราชอบเราเราอยากทำอันนี้เป็นเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนถ้าแบบพยายามเราตั้งใจกับมันอะไรเงี้ยสู้ๆครับไอ
เอออ่ะอัปเดตตอนนี้ล่าสุดเราจะได้ดูแล้ว
พี่นาค
ใช่ภาคสี่
พี่นาคสี่ชายยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้นะครับรับรองว่าเฟี้ยวแน่นอนมันแน่นอนเฮียแน่นอนตลกแน่นอนแล้วก็น่ากลัวแน่นอนเพราะว่าภาคนี้คือแบบ ผีพี่นาคคือจะฆ่าฆ่ากันตายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ภาคนี้มีนักแสดงเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะเยอะอยู่พี่อินทนนท์
อ่า
กาโต้อะไรพวกนี้ใช่แล้วก็มีเนนเพิ่มด้วยเนนผมบอกเลยเนนภาคนี้คือหล่อมากคือ
มันออกแต่ภาคแรกกันค่ะ
<laughs> เนนภาคนี้คือเฟี้ยวจริงผมผมชอบจ้ะใช่
อ่ะ
ก็รับรองว่าเฟี้ยวแน่นอนครับพี่นาค
ถ้ารู้สึกไงว่าอยู่ดีมันก็ได้เป็นจักรวาล จักรวาลพี่นาคเลยเพราะตอนนี้ตอนแรกแค่ภาคแรกตอนนี้มันคือมาภาคสี่แล้ว
รู้สึกว่ามาไกลมากเพราะว่า
ตอนที่เล่นครั้งแรกคิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้เพราะว่าภาคแรกเนี่ยผมก็เล่นเป็นเนน้อยใช่ไหมแล้วก็แบบมาเรื่อยๆมีทิ้งทิ้งปมตอนท้ายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนมาถึงภาคสี่แล้วแล้วผมจะแอบ spoil หน่อยว่าภาคสี่เนี่ยก็คือตอนตอนตอนท้ายก็มีทิ้งปมไว้
ภาคสามทิ้งปมไว้ภาคสี่ก็ทิ้งปมเหมือนกัน
ภาคสามภาคสี่ใช่แต่แต่ใช่แต่แต่แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีภาคห้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
แต่ว่าภาคสามมันก็ทิ้งปมไว้เหมือนกันนะ
ใช่ภาคภาคสามก็ทิ้งปมไว้ที่บอกแล้วเจอกัน
อ่า
ภาคสี่ตอนจบก็ทิ้งปมไว้เหมือนกัน
อันนี้ไม่ถามใน part ของต้ายังเป็นเณรอยู่ไหมยังห่มผ้าเหลืองอยู่ไหม อ่ะ ยังผมผ้าเหลืองอยู่ไหม
<laughs> โอเคภาคภาคสี่ภาคสี่ไม่ไม่ห่มแล้วไม่ห่มผ้าเหลืองแล้วเป็นสึกแล้วตอนนี้น็อตน็อตสึกแล้วครับใช่
อ่าทำไมถึงสึกอ่ะไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นพระ
มันมีเหตุผลอยู่ เพราะว่าน็อตน็อตต้องไปเรียนต่อที่กรุงเทพใช่ก็เลยแบบเฮ้ยเอาเอาเอาเรียนบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจบไปต้องไปทำงานใช่ก็เลยสึกไปเรียนต่ออะไรเงี้ย
อ่า อ่าแล้วเรื่องในส่วนของผีอะน่ากลัวแค่ไหน
น่ากลัวมากคือแบบอย่างที่ทุกคนเห็นใน teaser ใช่หรือเปล่าทุกคนเห็นหรือเปล่า ที่พัดลมอ่ะ
อ่าใช่
เห็นเห็นออกแล้วใช่ไหมโอเคที่ที่มีคนหนึงโดนห้อยหัวลงมาแล้วก็มีพัดลมแบบคือเหมือนแบบภาคนี้ผีพี่นาคคือแบบเฮี้ยนมากจะแบบจะฆ่าให้ตายอะไรเงี้ยใช่ผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นน่าแบบลุ้นแบบลุ้นทุกวินาทีดีกว่า
อ่าในส่วนของพี่มีนยังมีพี่แปนอยู่ไหมเพราะว่าตอนจบมันมีทิ้งท้ายว่าเขาต้องคู่กันใน
มีพี่ <laughs> มีพี่แปนอยู่ไหมใช่ไหม อ่ามีมีมีครับมีมี
อ่ะเห็นไหมอ่ะแสดงว่าจริงกันใช่ไหมเป็นพญานาคใช่ไหม
มี ไอจริง ๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะภาคนี้เพราะว่า
ไม่ไม่ต้าเรามีพิรุธ
<laughs> เอาเอางี้เอางี้ เดี๋ยวผมว่าอ่า trailer ตัวต่อไปน่าจะน่า
แสดงว่ามันจะขยายตรงภาคของมีนแปนใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อย game over ไปไหนต้ามาดิ มันจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ขยายมีพี่มีเนี่ย
อย่าโกหกนะ
<laughs> พี่มีเนี่ยหลักพี่มีเนี่ยภาคนี้คือพี่มีนตัวหลักเลย
อ่าแล้วพี่แปนน่ะ
ดำเนิน พี่เป็นเออผมไม่ค่อยเจอเลยในกองผมไม่ผม
อ่า
<laughs> ผมไม่ค่อยได้ไปกองเลยแบบไม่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 ค่อยเจอใช่
ไม่ไปได้ไงมึงไม่ ไปได้ไง
<laughs>
จะไปมึงไม่กองได้ไงหรอ
พี่เอางี้เอางี้ภาคภาคสี่เนี่ยดำเนินเรื่องด้วยคุณโทพี่มีน
อ่าอ่า
ใช่แต่พี่แปนผมก็ ไม่แน่ใจเพราะว่าภาคสามทิ้งปมไว้เป็น
อ่า อ่า
พญานาค
อ่าใช่
ภาคสี่ ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบ
อ่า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 
คุณโทเห็นภาพหลอนหรือเปล่าตอนจบภาคสามผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่
อ่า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 เราหลอนแล้วแหละอ่ะสุดท้ายฝากให้ติดตามในโรง
<laughs> โอเคครับทุกคนก็ฝากพี่นาคสี่นะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์ในโรงภาพยนตร์ครับฝากทุกคนด้วยรับรองว่ามันแน่นอนรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ฝากด้วยครับ yes sir
ครับขอบคุณครับอ่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ